เป็นป่าหนูชื่อไหนป่านูชื่ออีธานอยู่ที่ไหนอยู่เมืองใกล้ๆครับชื่อเมืองป้านูรี่ครับเพื่อนมึงไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้เพื่อนมึงไม่เอเ้มึงไอกเพื่อนมึงอ่ะพี่ชายมึงอ่ะฮัลโหลไม่ใช่มั้งเขาอยู่ตรงแรงเขียวอ่ะเขามาด้วยเหรอเดี๋ยวเพื่อนเฮ้ยกูขอซ่อมไฟก่อนทีหนึ่งได้เปล่าวะ ถ้าถ้าถ้าผู้หญิงแสดงโดนนะครับโดนเลยนะถ้าได้นี่โดนเลยนะโอเคเหมือนโดนอะไรหกเก้าเก้าครับโดนอะไรโดนอะไรโดนอะไรไม่เอาโดนอะไรเพื่อนโดนอะไรไม่เอาเฮ้ยโดนอะไรเฮ้ยเพื่อนเปลี่ยนทรงผมใหม่เหรอคะใช่ครับอ๋อจะใช่โดนอะไรเพื่อนไม่เปิดนะไม่เปิดไม่เปิดโดนตีไงโดนตีไงถ้าไม่จ่ายอะไรเงี้ยโง่เหี้ย มึงเล้อกวีฝ่ายไหนได้ป่ะจอกเลดนดอร์จะเป็นพี่ที่ขัดเทียนแก้ได้ี๋ยวมึงดูฝั่งตรงข้ามแค่นั้นล่ะฮัลโหลครับคุณผู้หญิงครับครับชื่ออะไรครับเนี่ยอ้นหนูเหรอใช่ชื่อโซเพื่อนเพื่อนพี่ชอบอ้าคนไหนฮัลโหลครับเดียวครับบัลลบันเทิง บนเรืองหรือเปล่าบันเทิงเดี๋ยวต่อยให้เป็นอะไรบันเทิงครับอ๋ออ๋ออ๋อจะต่อยหนูเล่ล่าสุดอีเอลวะเ้าจะไปไหนผมไปตัดเตียก่นนะครับไอ้ยังหลครับเชฟรถรถรถค่าอาหารได้ไหนนะครับผมมีผมผมมีหกร้อยห้าไม่ผมผมขายไม่ได้น่ะผมไม่ได้อยู่ในเวนน่ะ ออเอไม่ใช่เหรองันงงเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงสเต็กไหนได้ไหมกระเป๋ากระเป๋าหกเก้าเก้าหกเก้าเป็นลูกใครไหมเป็นลูกใครหรอนโอ่เอครับกระเป๋ามาออยู่ที่นึงอ๋อที่นี่ไม่มีลูกใครใช่ไหมเพื่อนพี่ชอบอ่ะเพื่อนที่คนเลี้ยงชอบไปเหรอคะอีเพื่อนที่คนคนเลีองนะเออมึงคิดตามกู นั่นแหละมึงพูดได้พูดไปมันไม่รู้ตาจะไหลเอาจริงเธอนชอบอ๋อหนูมีหนูมีคนคุยเรื่องถูกมีแล้วแล้วอ๋อได้มีคนคุยอีกคนอนเดียวเลิกคุยมาคุยแล้วมาคุยกับเพื่อนพี่ได้ปะบอกไม่รู้ไม่รู้ถ้าหนูไม่ชอบเพื่อนพี่แั้วเป็นลูกเพื่อนพี่ได้ปะอ๋อไม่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 ป้าป้าหนูดู พี่ป้าก็เยียวเลิกอีเดียวไม่เป็นหไม่เป็นไม่เอาเดี๋ยวป้ป้าว่าแล้วเลิกคุยกับคนคุยแล้วว่เขาเพื่อนพะี่เธอัวเลยเธอเดี๋ยวเพื่อนพี่ให้ยาพารากินเธอยาไปหนูยาไปลูกงำม, <_' n> <_' n> มีมีม มักก่อนหนูว่าพี่ต้องไปคุยกับป้าป่าหนูก่อนเฮ้ยยังไงครับเข้าเมืองมาวันนี้ก็เลยแบบเพื่อนพี่ะไปคุยไม่ต้องว่าตนะพี่ถูกโชว์ก็ถูโชว์ก็ถูกโชว์ป้าป่าหนชื่ออะไรป้าป่าหนูพี่อีธานอีที่ไหนอยู่เมืองใกล้ๆครับเชียงเงูป้า่หนูลีซ่าชื่อ เพื่อนมึงไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้เพื่อนมึงไม่เอาเพื่อนมึงไเพื่อนมึงอ่ะพี่ชายมึงอ่ะฮัลโหลไม่ใช่มั้งเราอยู่ตรงแดนเขียวอะเขามาด้วยเหรอไอ้ยักษ์ขนาดขนาดพี่วิลลี่ไม่ชอบไอ้กิ่งขนาดยักต้องเสียเท่านั้นเลยเฮียก็ไม่เอาเสียหลายบาทอ่ะว่าเป็นล้านอ่ะที่คุยไม่เจอาน่าคุยเรื่องอื่นแล้ไม่ใช่คุยกับป๊าใช่ไหมไม่ได้คุยนนะไม่ได้คุยกับป๊าใช่ไหมเมื่อกี้ เปล่าครับเห็นไหมนี่เพื่อนพี่อยารู้จักป,ป่าป๋าเรื่อยสนิทเลยอ่ะสนิทีทใช่คน,นิทเลยอ่ะเรียกไหงจะว่าป่าป๋าอยู <c oughs> ่แล้วหปกติเออทุกกะทีพี่ไม่ไม่ไม่คือบอกไม่อยากจะบอกว่ารักหนูมากนะไม่ไม่ต้องยงุ <c oughs> ่งอะลโหลไม่ต้องยุ่งเลยผ <c oughs> ่านเรื่องจับเียรู้สึกดีก็พูดดีอย่าโกรธใจตัวเองเว้ยเ่ี่ะ ก็บอกว่าชอบนั่นแหละแล้วมามาชื่ออะไรอ่ะหมาหนูชื่อมีลินเยออยู่น้ะงช่หรอครับมาชื่อมิลินเหรอหนูอะหนูแอบมาเที่ยวยังอยาไปบอกนะมาชื่อี่ดีช่อมาช่มิลินหรือเปล่ามีลินเข้ามาดีเลยเนาะอดีไอดีมลินถ้าบอกกไปนะจะนะช่อานไม่ช่หมามิลินจริเหรอครับใช่เปล่า เช็คหรือยัง่เช็คยัางไงอ่ะก็ไปถามถามป้าป๊าสิว่าใช่หมอมีคนนี้จริงหรือเปล่าหนูมัมีไม่หลายคนเหรอลองถามดูลองถามก่อนหนูบอกว่าบุญเรืองฝากถามถามว่าว่าใช่แม่คนนี้หรือเปล่าโอเคหนูจะไปถามป้าป๊านะได้บอกว่าบุญเรืองฝากถามนะได้เลยครับแต่อย่าบอกใครนะอี่มาหา พี่บอกหนูยังไม่บอกกันนะมันเป็นความลับนะหนูความลับเลยความลับครับหนูใช่แต่พี่อะแต่เพื่อนพี่อะมีความรักกับหนูนะมีความลับไอเย็นเย็นเธอจะมีใจหรือเปล่าเป็นหนุ่มปังโยนหนุ่มในกระเป๋าไง็ไม่รูกอะไรเพื่อนโอ้ยพี่อออะไรรยู่หพี่มองผมผิดไปพูดเป็นหมาน่ากันหนูโอเคโอเคอะไรกันหรอ เขาเรียบร้องเป็นยังไงผมชื่อบุญเรืองไอ้ไอ้ผมชื่อบุญเรืองแล้วก็ไอ้ตุ่มวัเหลืองชื่อโชกุนใช่ใช่เหรอเมื่อกี้อะเมื่อกี้พี่วันเหลืองบอกว่าเขาชื่อบุญเรืองก็เมื่อกี้หนูเรียกพี่บันเทิงนะพี่จะบอกว่าไม่ใช่บันเทิงบุญเรืองนะไงคนตีมันคนตีเอาบัตรประชาชนนะอหนูดูซะเออดจเลยาถูกว่าคนไหนชื่อบุญเรือง ตงเป็นพี่ห,หัวเรือน่าือตาแล้วพี่หวัวฟ้าใช่โชกุนชื่อทอนี่อ๋อกินพีที่ได้ดูจักครับจําจพี่ได้นะพี่เคยพาหนูไปไอ้นั่นอ่ะไอ้ตรงที่เบิกรถตรงที่คนตกแม่ปะอ๋อจำได้จำได้จำได้ที่บอกเราใช่ไหมใช่ใช่เฮ้ยะว่าอยู่เดินมาจากข้างบน

ไอหมูโอเคไปเจอกันโอเคจไิงเจอกันเจ็ดแล้วจอมไปไหนอ่ะเหมยคุณคุณตาตาติดละเฮ้ยอย่าทำกับเพื่อนผมขนาดนั้นนะอย่าให้ผมรู้อีกรอบนึงนะไปอะครับแล้วทำไมอะครับนี่นี่เพื่อนผมนะไม่ใช่ไม่ใช่หมูใช่หมานะเฮ้ยเจนเพื่อนมันเกินไปนะเฮ้ยไปเออเฮ้ยแล้วไงแล้วคุณจะทำไมแล้วคุณจะทำไมก็ทำอะไรไม่ได้ อ,อะไรม <te ่ได้ล่ะมันก็แค่พูดเฉยๆแหละต้องรถก่อนซ้อมรถก่อนรถพังวันเสาร์เดี๋ยวหนูจะไปซ้อมกับช่างเรียกช่างมาแล้วอ้าวไม่เรียนซ้อมให้เรียนจ่ายผมไม่มีตังค์เลี้ยงใครอ่ะอาคุหรอกนี่ครับไม่ครับเอ้ยคุณจ่ายให้พี่คุณพี่เลิฟพี่อยู่ไหนเนี่ยคุณมาขอตังค์หน่อยดิพี่คิดือถามพวกตองคิดถึงคนที่บ้านบ้างป่าววะอ้าวอาคุณไม่กลับบ้านเลยวแต่พากต๊งคิดถึงคนที่บ้านมาบ่าวะกระฉามมึงเชี่ยจังวะไอ้เหี้ยกูตัื่นเต๋อ ตลวนี่มึงเอามันสักทีที่เอพูขอตังค์หน่่ียลกลับบ้านไมี่ไมีลด้อเดียวุ๊กนะกูอยู่ไอเรื่ด้ว่เรื่ยตอนเช้าโควิดไม่น่าจะเขาน่าจะพักผ่อนมั้งโควิดอ่ะออกได้นะกลับบ้านได้นะริงเช้าเช้ามจไม่ถึงไม่ถึงเจวันเจอเปลเดี๋ยวไม่เจอเลยครับเจอพี่บังเจอคุณเนี่ยบงตอนแรกผมเจอประมาณสี่คนไม่มีอาวุธนะต้องอากาด้วย สคัเลยเรอยๆคันเลยไหม g t เลยเลยเลของหนึ่งหนึ่งสองสี่ซับ GTV ซับ GTV เลยสามคันนะเอยเ่อหนึ่งหนึ่องซ่อมรถช่างด้วยช่างช่างซ่อมได้เหียไม่ต้องใจดีน่จ้าัก็จะหมดอู่แล้วใจดีเกินทีร่างอยู่ไหนครับเนี่ยนี่เออเหมือนมากคนแล้วก็ไปครเหมือนมือเลยเธอเอ อะไรกูไม่ได้เรียกเขากูยังไม่ได้เปิดไหม่เลยเธอเฮ้ยเขาไม่เรียกใครเลยถ้าดูได้นะโดนสตรีมย้อนหลังได้ครับไปกิ๊กที่อะไรเจ้าคุณไงที่เจอที่หลอนไครเจ้กระทิศเล่นทองว้าวเกิดอะเรขึ้นอีกแล้วไอ้เสียงสิบอีกแลวว กาแฟไม่มาอ๋อไอจงอมลาที่หยองเหรอที่หยองอ่ะหยองด้วยนะตังซิ่งเสียตังยังไม่มาเลยอัปเดตอะไรดีไปมแม่บ้างเนาะคาดนาความสัมพันดีขึ้นหืูเหรออย่างนั้นหนูก็ยังไม่กินเขาหเรอลืมมไม่กินเขาด้วยฮะดุยไม่กินเขาหรอไม่กินโอ้โหเขากินแล้วแล้วเขากินหนูไหมอ่ะหนูรู้เดียกินก็เป็นมนุษย์เขาไม่กินเนื้อเอเลี่ยนอ่ะหัวอร่อยไหม ไม่อร่อยเนื้อมันหนืดอยไม่แล้วแล้วอร่อยไหมพี่อร่อยไหมถามใครเนี่ยสัตว์ถามพี่อ่ะสัตว์แขกไปให้หนูชิมก่อนได้ไหมอ่ะโอ้ยอูฟังเสียงแล้วจะหิวเลยตาจะไหลแล้วรู้เป็นแฟนเนี่ยพีเป็นแฟนกันยังไม่บอกไม่บอกหรอไม่เชิงยู่ อกันอไม่ไม่กรอบเลยว่ะเธอที่ไะเอาแบบดั้งเดิมมันไม่กรอบแล้วมันไม่ปิดกันอ้นี่อ้นี้โอเวอร์เขาเขาล่าอยู่ปะที่ผมโดนนะผมโดนประมาณห้าคนไม่ห้าก็สี่สามป่ะไม่ห้าห้ามันมีมันมันมาเพิ่มไอหัวแดงรถสามคันอ่ะรถสามครับบครัานอะ ใช่แม่คนนี้ไหมให้คุณเลี้ยงฝากถามได้เลยเดี๋ยวถามให้เรื่องเปลี่ยนทรงผมก็เหรอวะอะไรนะครับพี่ต้องเปลี่ยนไปยังไงวะเปลี่ยนนานแล้วไม่ใช่หรอคนเนี้ยต่อคนไม่รักกันจริงก็อย่างเงี้แหละดูออกง่ายๆมีความรักก็เป็นงี้ยได้แต่ไปไหนวะให้กูมาทำไมก็ไม่รู้เนี่ยตอนเช้าทำไมอยู่เงียบบัง รองเมื่อกี้ข้าวน่ารัอีกแล้วอันจะเลกับมันสนุกไหละเพราะว่ากระดาษเดี๋ยวน่าเจออะไรปะมาดิกูอยากไปเที่ยวปากการังดูด้วยดูปากการังด้วยสัตว์อย่าเลยพี่หลายรอบแล้วเที่ยหลายรอบแล้วมึงหลายรอบแล้วายเย็นก่อนยังไม่หมดตัวหรอวมดแล้จะอุ้มยากไปรอบห้าอันตอนนี้เหลือไปกอบที่ห้าหรือปะได้กูพร้อมหายมาอ่ะไอ้สัตว์ ไปปะมาดิพี่อเดี๋ยวกันารที่รักไปคุยกันได้ไหมได้ครับเคครับากที่ครักไปแล้วหรอเรียบร้อยแล้วครับอยากคุยกันเรื่องใหญ่หรือเปล่าให่มากเลยดิทำไมอ่ะไปจีบใครอ่ะอ่ะเราเลี้ยงเขาฟูเรียมาให้หน่อยดิอย่าที่รักขอโทษเด้อกูแตวต่อเช้าไปเยอะด้ ใช่หรัอืมอย่างฮะเออลูกที่ที่โอ้ใช่ใช่ใช่ข่าลูกที่ที่รักเลยหรอถาเรื่องเมียถาเรื่องเมียถาเรื่องออเดือดอะกูบอกให้น้าปล่อยกู้เป็นตัวไอ้เหี้ยใครล่ะรูกที่รักห้เล่หรอเสร็ล้ I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me, you gon' see success in me, you ain't seen the rest. Of I just wanna be the best at what I know.